จตุพรบอกว่าจตุพรบอกว่าครบหนึ่งปีประเทศเสียหายมากจตุพรบอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่รู้สึกรู้สมอะไรกับการกระทำของพ่อเลย
อืม
ทักษิณทำทุกเรื่องเหมือนคนคับแค้นอ่ะกลับบ้านมาก็เริ่มแก้แค้น สงครามพม่าเป็นเรื่องบาดหมางกลุ่มชาติพันธุ์กับรัฐบาลเมียนมา ตัวเองไม่มีหน้าที่อะไรเข้าไปยุ่งทำไมประเทศชาติก็จะเสียหายมาก แทนที่เมื่อเข้าไปยุ่งโดยไม่มีสถานะก็ต้องขอโทษประเทศและประชาชน กลับออกมาบอกว่าเป็นความหวังดีเจตนาดีให้ท้ายกันแบบนี้จึงไม่มีใครเลยตั้งแต่นายกหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรครัฐมนตรีไม่มีใครเห็นต่างจากทักษิณเลยทำอะไรทักษิณไม่ได้เลยสังคมต้องตำหนิพฤติกรรมทักษิณกรมควบคุมความประพฤติก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยไม่รู้เลยว่าทักษิณขอออกนอกพื้นที่กทมไปงานอะไรสิ่งที่ปรากฏคือทำงานเกินที่ขออย่างเห็นได้ชัดไม่ได้พักผ่อนไม่ได้เลี้ยงหลานมีแต่ไปเจรจากับกองกำลังพม่าให้เกิดความเสียหายกับประเทศใครกันมันอนุญาตให้นักโทษไปทำขอกรมควบคุมความประพฤติไหมสุดท้ายก็ไม่มีใครทำอะไรทักษิณได้เพราะหน่วยงานเหล่านี้ขึ้นตรงกับกระทรวงขึ้นตรงกับรัฐบาลใครเป็นแกนนำรัฐบาลแล้วนายกคุกเข่าให้ใครเขาก็ทำอะไรกันไม่ได้ คณะดีลได้ทำการเจรจาลากประเทศมาทำลายกันทุกกระบวนการได้อย่างไรมีอะไรการันตีเชื่อเรื่องรับปากจากคนนี้ได้อย่างไรท้ายสุดแล้วเหมือนเอาขึ้นมาจากหลุมแล้วควบคุมไม่ได้และพวกตกลงดีลทั้งหลายคิดจะหนีไปปลีกวิเวกกันหรืออย่างไรเมื่อผีคนตนนี้ถูกปลุกมาจึงเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องนำกลับไปหลุมเดิมใครเป็นสาเหตุต้องรับผิดชอบกันไปทั้งที่เห็นได้ชัดว่าเกิดความเสียหายกระทั่งกรณีบุ้งเสียชีวิตกับการปฏิบัติของราชทัณฑ์กับกรณีทักษิณยังไม่เหมือนกันเลยอืม คืออันหนึ่งประเด็นหนึ่งก็คือว่า จตุพรน่ะพูดถึงเรื่องดีลมาก่อนทักษิณกลับ ทักษิณกลับและกลับแล้ว ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีคณะดีล ก่อนหน้าทักษิณจะกลับ และเมื่อทักษิณกลับแล้วเขาก็บอกว่านี่คือผลของคณะดีล และเมื่อทักษิณกลับมาแล้วทักษิณทำตัวพิกลพิการจุนจ้านวุ่นวายไม่เข้าท่าแล้วควบคุมไปหมดทั้งประเทศไทยจนตอนนี้ไม่มีใครควบคุมทักษิณได้แล้วจตุพรก็ตอบว่าคณะดีลเนี่ยลากผีขึ้นมาจากหลุมแต่ไม่รับผิดชอบจะไปปลีกวิเวกได้อย่างไรคนที่ดีล
อืม อืม
ใครรู้ตัวว่าเป็นคนดีลจตุพรด่าพี่
อืม
ใครที่รู้ตัวว่าเป็นคณะดีลจตุพรด่าพวกพี่ ว่าเอาผีขึ้นมาจากหลุมแล้วไม่รับผิดชอบกลับทำตัวปลีกวิเวกไม่รับผิดชอบต่อประเทศชาติและบ้านเมืองสะเอะไปดีลกับเขา แล้วพอดีลขึ้นมาเขาเบี้ยวเขาเบี้ยวพี่เขาเบี้ยวคณะพี่พี่พี่ทั้งหลายพวกพี่พวกพี่พี่พี่ทั้งหลายกลับนั่งนิ่งเฉย อมสากหรืออย่างไรอันนี้หนูแปลให้ค่ะ
ครับ <chuckles>
อย่าโกรธหนูเลย
เออ อืม
หนูก็แค่พูดความจริง เจอกันทุกวันจันทร์ คืนวันจันทร์ที่สะพานชมัย
ครับ